สวัสดีค่ะวันนี้ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีได้จัดก,กิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมเพื่อเกียรติรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินวันนี้มีกิจกรรมอะไรนะคะเชิญชมเลยค่ะ ครอบตัวเรากระตังคูสังปังนมั่นเอบรมมหาราชานพิเศษนะครับถ่ายชื่อร่วมใจปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินเป็นการสืบพันธุกรรมชาตินะครับซึ่ง พ่ได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เราเพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาวและคอยเป็นร่มเงาปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคนพ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป ใบออกปนให้เราทุกทุกคนเติบโตยังรุ่มเย็นในบ้านเราผ่านแล้วห้าสิบปีต้นไม้นั้นสูงใหญ่ลมแรงเท่าไรก็บันเทา ใบเพื่อให้ร่มเงาคอยดูแลเราให้เรายังมีวันต่อไปจนวันี้ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ลูกทด่อยู่ได้คอยอาศัย life Khó khó jay, hãy subscribe cho thế bay Mì Gõ Để không hoa, yên những video hấp dẫn người Tâm sôi tâm luật ngàn lay ngày Sương xa lấp kín bao Trở quy tìm một tâm chay Nữa đâu cho thêm bay trả khổ ใจ Nữa đâu cho thêm bay Hãy đến mãi cùng phao